อ๋อ ไปแม่เมาะถึงกี่โมงอ่ะคุณน่ะ
407 ถึงแม่เมาะประมาณเที่ยง
อ๋อ
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีบางมูลนากก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดอยู่ชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่107รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพปลายทางสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ไปครับไป107แจ้งยามไป
ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ตะพานีพิจิตรพิษณุโลกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ